ถือเป็นอีก 3 แต้มสำคัญนะครับสำหรับทีมช้างศึกนะครับที่วันนี้สามารถเอาชนะมาเลเซียได้1-0ยังเหลืออีก 2 นัดนะครับที่ไทยจะต้องลงแข่งขันนะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่าก็มีโอกาสเข้ารอบสูงโดยนัดสุดท้ายถือว่าเจองานหินครับเจอกับเวียดนามซึ่งตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของสายครับ วันนี้นัดนี้มาเชียร์เป็นไงบ้างครับ
วันนี้มันมากแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ สุดยอดที่ทีมไทยชนะเลิศค่ะ
ใช่คุ้มค่ามากๆเลยกับการเดินทางไกลมาเชียร์งานนี้ค่ะคือแบบ ชอบมากคือถูกใจมากได้ใจจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะพี่สหรัฐนี่แบบ ปลื้มมาก ใช่เลย
<laughs>
อึดอัดไหมครับกว่าจะยิงได้นี่ช่วงท้ายเกมอีก10 นาทีหมดเวลาแล้ว
สุดสุด
มากๆคือแบบลุ้นลุ้นจนแบบเกือบนาทีสุดท้ายอ่ะ
มีโอกาสยิงหลายลูกมากเลยแต่แบบ
แต่เขาก็ทำให้เราไม่ผิดหวังอ่ะเอ้ยเขาเรียกศรัทธาจากเราได้ตลอดอะค่ะ จะเชียร์ทุกนัดเลย
วันนี้ ใช่วันนี้ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมมากเลยค่ะพี่ เก็บได้ทุกเม็ดจริง
อีก2 นัดนี่ตามมาเชียร์ไหม
แน่นอนค่ะจัดไป
ๆ มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะพี่
มาเพื่อเชียร์เต็มที่เลย
<laughs> โปรฟุตบอลไทยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ